สวัสดีนะครับก็พบศิษยาภิบาลนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้วันเป็นวันพุธที่ 24 มกราคม ขอพระเจ้าอวยพรพวกเรา และพระวจนะ ทุกคำที่เราได้อ่านและศึกษาในวันนี้นะครับเมื่อเราให้เวลากับพระเจ้าก่อน พระวจนะของพระองค์จะเป็นโคมส่องเท้านำทางและชีวิตของพวกเราในการทำงานตลอดทั้งวันนี้และการดำเนินชีวิต วันนี้เนี่ยพระธรรมสดุดีบทที่146 47 48 49 และ150เป็นบทเพลง5บทสุดท้ายซึ่งเป็นบทเพลงนะครับใช้คำว่าบทเพลงแห่งการสรรเสริญ คำว่าสรรเสริญเนี่ยก็คือฮาเลลูยา เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องอื่นๆเรื่องของ ความทุกข์ ศัตรู ความลำบากแต่ว่าหลังจากนั้นในบท5สุดท้ายจะไปพูดถึงแทบจะทุกคำทุกข้อจะมีคำว่าฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยานะครับ วันนี้เนี่ยผมตั้งหัวข้อว่าพระยาเวห์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์คำว่าอุปถัมภ์ ในภาษาของพระคัมภีร์นะ สามารถแปลว่าเป็นผู้ช่วย นะเราให้ใครเป็นผู้ช่วยเราผู้อุปถัมภ์ดูแลหรือช่วยเหลือเรา นะครับ นั้นเรามาดูให้ข้อคิดทั้งหมด4ข้อคิดด้วยกัน คำว่าผมแบ่งโครงเรื่องออกไปเพื่อให้เราเข้าใจง่ายนะพวกเราอาจจะคิดไปอย่างอื่นเข้าใจ สามารถแบ่งไปอย่างอื่นก็ได้คำที่หนึ่งคือคำอันนี้คือคำเชิญชวนให้สรรเสริญพระเจ้า การประพันธ์การเขียนของคนฮีบรูเขาจะเอา บทสุดท้ายคำสรุปสุดท้ายมาขึ้นหน้าก่อนเพราะฉะนั้น ในข้อที่หนึ่งนี่คือคำเชิญชวนให้สรรเสริญหรือฮาเลลูยาแด่พระเจ้า นะครับ ข้อคิดที่2นะข้อ2คือคำเตือนอย่าวางใจ นะครับในเจ้านาย3คำอวยพรแก่ผู้ นะที่มีพระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์ แล้วสุดท้ายคำอธิบายเหตุผล นะว่าพระเจ้าควรเป็นผู้อุปถัมภ์ ก็ ผมใช้เล่นคำว่าคำนะครับให้เรามาดูอันที่หนึ่งคือคำเชิญชวนให้เราสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระยาเวห์แต่ภาษาฮีบรูเขียนคำคำเดียวคือคำว่าฮาเลลูยาเท่านั้นเอง นะครับ ฉะนั้นจิตใจของข้าเอ๋ยจงสรรเสริญนะครับ พระยาเวห์เถิดนะเป็นการเชิญชวนบอกกับใจของพวกเรา ให้เราสรรเสริญ พระเจ้านะครับเราสามารถบอกกับตัวเราเตือนตัวเรา นะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนเราอย่าลืมนะครับที่เราจะสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยานะครับ พระเจ้าของเรา เราจะว่าสรรเสริญพระเจ้าด้วยอะไรได้บ้าง ในที่นี้นะครับ แต่ข้อที่2ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีพระเจ้าของข้าพเจ้าขณะที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ดาวิดนะครับได้พูดถึงเรื่องของการร้องเพลงใช้เพลงของเราเพื่อสรรเสริญพระเจ้าบางคนนะครับอาจจะมีของประทานเสียงที่ไพเราะที่จะร้องได้เราสามารถใช้เสียงของเราร้อง นะครับถวายสรรเสริญแด่พระเจ้า แต่แม้ว่าเราเองจะไม่มีเสียงที่ไพเราะพระเจ้าไม่ได้ดูเสียงที่เพราะไม่เพราะแต่พระเจ้าดูจากเสียงเพลงที่เราร้องจากใจของพวกเรานะครับให้กับพระองค์ อันนั้นเป็นข้อคิดนะครับประการที่หนึ่งพระเจ้าเป็นผู้ที่สมควรจริงๆที่จะรับการสรรเสริญ คำเตือนนะครับอย่าวางใจ นะ ในเจ้านายหรืออย่าให้เจ้านายเป็นผู้อุปถัมภ์แทนพระเจ้า ข้อที่3บอกว่าอย่าวางใจในเจ้านายในมนุษย์ซึ่งไม่สามารถช่วยได้เมื่อลมหายใจของเขาพรากไปเขาก็กลับเป็นดินในวันเดียวกันนั้นความคิดของเขาก็สูญสิ้นไป ได้เป็นคำเตือน ที่พระคัมภีร์พูดหรือผู้เขียนพูด ว่าเราไม่ควรที่จะไว้วางใจหรือมอบความ ช่วยเหลือของเราไว้กับผู้ที่มีอำนาจ คำว่าเจ้านายนี้เนี่ย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า พระราชา นะ Prince นะ เพราะฉะนั้น คนที่มีอำนาจเราคิดว่าจะหลายครั้งในความคิดของความเป็นมนุษย์เราคิดว่าคนนี้มีตำแหน่งสูง มียศมีอำนาจที่สามารถที่จะช่วยเราปกป้องเรา นะครับที่เราจะมอบสิ่งนั้นตัวเราไว้กับคนนั้น นะ แทนที่เราจะมอบไว้วางใจใน พระเจ้าของเรา แต่ที่นี้ไม่ใช่หมายความว่านะครับเราเองจะไม่วางใจใคร นะหรือไม่ได้ขอความช่วยเหลือ นะจากเพื่อนพี่น้องของเราที่ มีพระเจ้า แต่ในที่นี้หมายถึงว่าเราเอง นะครับวางใจในมนุษย์ ทั้งหมด เชื่อในอำนาจของเขามากกว่าเชื่อวางใจในสิทธิอำนาจที่พระเจ้า นะของเรามนุษย์เนี่ย เรามองเห็นด้วยตาแต่พระเจ้าบางครั้งมองไม่เห็นด้วยตานี่เป็นเหตุผลที่ทำให้บางครั้งใจของมนุษย์หรือใจของผู้เชื่อคริสเตียนเราคิดถึงสิ่งที่เป็นของที่เห็นด้วยตา นะครับวางใจในสิ่งที่เห็นด้วยตาในวางใจในสิ่งที่เป็นของวัตถุมากกว่าพระเจ้า นะนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังสอนพวกเรา อย่าวางใจในเจ้านายมีอะไรบ้างครับบางครั้งเราอาจจะไม่ได้วางใจในมนุษย์แต่เราวางใจในเงิน ในวางใจในความมั่นคงฐานะตำแหน่ง นะครับยศของเราที่มี นะครับหรือเราวางใจในตัวของเราเองให้เราระวังนะครับเพราะพระคัมภีร์บรรยายต่อไปด้วยว่า มนุษย์นี้ไม่สามารถช่วยได้ ลมหายใจของมนุษย์นั้นจะพรากไป มนุษย์นั้นจะกลับกลายเป็นดิน นะครับความคิดของเขาก็สูญไปจะใช้คำว่าช่วยไม่ได้ กลับเป็นดินสูญไป คือความจำกัดความไม่แน่นอน นะที่มนุษย์ นะแท้ที่จริงถ้าเราสังเกตดูคำว่าลมหายใจกับดินทั้งสอง สิ่งนี้ จริงๆลมหายใจก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานระบายเข้าไปในจมูกของอาดามเราคงจำได้ ดินนี้เนี่ยก็เป็นส่วนของกายที่พระเจ้าปั้นเขา นะครับขึ้นมาจากดิน พระคัมภีร์กำลังสื่อให้พวกเราเห็นว่า เรากำลังวางใจในตัวในมนุษย์ที่ถูกสร้างแทนพระเจ้าผู้ถูกสร้าง นะครับอันนี้เป็นข้อคิดให้กับพวกเรานะครับ โอเคคำอวยพรนะครับหรือคำพรที่เราจะได้แก่ผู้ที่เลือกให้พระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์อยู่ในข้อที่5นะครับผมจะข้ามส่วนนี้ไปให้มาดูข้อที่ ข้อ4คือคำอธิบายเหตุผลว่าพระเจ้าควรเป็นผู้อุปถัมภ์ ถ้าเราจะถามว่าอะไรเป็นเหตุผลที่เราควรที่จะให้พระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์หรือเราเองขอความช่วยเหลือ นะจากพระเจ้าแทนมนุษย์ มีนะครับบรรยายไว้ตั้งแต่ข้อ6ถึงข้อ9เป็นคำภาพบรรยายที่ดีและสวยงามมากถึง 4.1 พระเจ้ายิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคือพระองค์แสดงออกถึงสิ่งที่พระเจ้าสร้าง ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกทะเลและทุกสิ่งที่อยู่ในนั้นรวมทั้งเจ้านายด้วย 4.2 พระองค์ทรงสัตย์ซื่อความสัตย์ซื่อหมายถึงอะไร รักษาคำสัญญาไม่บิดพลิ้ว นะครับ 4.3 พระองค์ทรงยุติธรรม นะครับกับผู้ที่ถูกบีบบังคับ คนที่ถูกเอาเปรียบ นะครับเนื่องจากผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า แต่พระเจ้าให้ความยุติธรรมนั้นเป็นแสดงให้เห็นถึงความยุติธรรมของพระเจ้าแล้วประทานอาหารแก่คนหิวผมใช้คำว่ามีเมตตากรุณาคุณ นะครับพระเจ้า ทรงเลี้ยงดูเรา พระเจ้าไม่ให้เราอดพระเจ้าไม่ให้เราขาด พระเจ้า ทรงสัจจะสัตย์จริง เลี้ยงดูเราไม่ต้องกลัวนะครับ แล้ว ความดีงามของพระเจ้าใน 4.5 นั้นพระองค์ทรงกระทำอะไรบ้างสิ่งที่พระเจ้าพระคัมภีร์ใช้เรียกพระองค์บางครั้งว่าพระองค์ประเสริฐ คุณงามความดีของพระองค์ทำ ตั้งแต่ข้อที่ 7 ตอนท้ายมาจนกระทั่งถึงข้อที่ 9 ปล่อยผู้ที่ถูกคุมขังให้เป็นอิสระ นะ เบิกตาคนตาบอด พยุงคนที่ถูกกดขี่ รักษาคนชอบธรรม ปกป้องคนต่างด้าวค้ำจุนเด็กกำพร้าและหญิงม่าย พลิกทางของคนอธรรมทั้งหมดเหล่านี้นี่เป็นคุณงามความดีที่พระเจ้ากระทำกับเราสังเกตดูผู้ถูกคุมขัง ผู้คนตาบอด ผู้ถูกข่มกดขี่ คนชอบธรรมคนต่างด้าวเด็กกำพร้าใช่ไหม คนสภาพเหล่านี้นะครับเป็นคนที่พระเจ้ามี แสดงความดีงามการช่วยเหลือ นะการให้ความยุติธรรมการปกป้องแต่ พระองค์พลิกทางของคนอธรรม จะเห็นว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์พระเจ้าจะไม่มีส่วนในการอธรรมทั้งสิ้นพระเจ้าจะอวยพร นะครับ คนอธรรมไม่ได้ พระองค์จะไม่ทำแต่ทางตรงข้ามพระเจ้ายุติธรรมนะครับพระองค์จะทำไมครับพิพากษาคนอธรรมด้วย เราได้เห็นจุดนี้ ทั้งหมดนี้เป็นภาพคุณงามความดีของพระเจ้าบ่งบอกให้เราเห็นว่าพวกเราที่เป็นบุตรของพระเจ้าเราต้องมีชีวิตที่เหมือนทำไมครับพ่อเราพระบิดาของเรา นะครับ มีใจเมตตากรุณา แล้วก็ใจยุติธรรม คุณงามความดีที่เราทำโดยเฉพาะคนที่ด้อยโอกาสต่อคนเหล่านั้น ถูกคุมขังให้เป็นอิสระ เรามีอะไรขังชีวิตของเรา ทำให้เราไม่มีอิสระไม่มีความสุข เราไม่รู้แต่ละคนนี้ นะครับ รู้ดีเราอาจจะถูก ความขมขื่น ขังเราไว้เราอาจจะถูก ความเจ็บป่วยไข้ขังเราไว้ไม่ให้มีอิสระเราอาจจะถูก นะครับ ความรู้สึกปมด้อยขังเราไว้ นะครับ หรืออื่นๆอีกอะไรครับที่เรา หรือถูกขัง ทำให้เราไม่มีความสุข เบิกตาคนตาบอด ตาบอดเราอาจจะไม่ได้บอดทางกายแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเปิดตาเรา ซึ่งเป็นตาฝ่ายวิญญาณจิตให้เราได้รู้จัก ความรอด พระเยซูคริสต์ และได้รับชีวิตนี่แหละ นะครับ ส่วนปกป้องคนต่างด้าว นะครับลูกกำพร้าหญิงม่ายนั้นเป็นพระทัยที่พระเจ้า ทรงมีต่อคนที่ ด้อยโอกาสเราเองด้านหนึ่งเราจะต้องไม่เอาเปรียบคนต่างด้าว แล้วก็ไม่ข่มเหงลูกกำพร้าและแม่ม่ายเพราะว่าพระเจ้า จะทำไมครับเรียกร้องและให้ความยุติธรรมกับคนเหล่านั้นแต่ตรงข้ามเราควรที่จะ มีใจ ช่วยเหลือปกป้องเขาให้ความยุติธรรมกับเขาเรียกร้องให้กับเขา และ ให้ความเมตตาเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรง มีนะครับขอพระเจ้าพระคุณของพระองค์อวยพรพระวจนะของพระองค์ในวันนี้นะครับ